สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนามีน ราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนตุลาคมปี 2564 ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และหลังจากที่แม่หมอได้พยากรณ์ภาพรวมของดวงดาวต่างๆ ว่าจะมีอิทธิพลกับเจ้าชะตาอย่างไรบ้างแล้วนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยในการทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะสำหรับดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนามีน ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ สำหรับรูปดวงในเดือนนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึงหน่อยนะ เพราะว่าแม่หมอจะใช้รูปดวงของวันที่ 29 ตุลาคม มาเป็นเกณฑ์ในการพยากรณ์ในการทำนายนะคะ เพราะว่ากว่าที่ดาวพุธพระเกตุแล้วก็ดาวศุกร์จะย้ายนะ จะเป็นช่วงสิ้นเดือนพอดี ก็น่าจะมีผลกับดวงชะตาในเดือนหน้ามากกว่าเนาะ และจุดสำคัญในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสได้ย้ายกลับเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกรอีกรอบแล้วนะคะ ดาวพฤหัสค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่าเป็นทั้งดาวประจำตัว และยังเป็นดาวกรรมะการงานของคนมีนด้วย ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสไปโคจรไปสถิตอยู่ในภพวินาศ ก็ทำให้ชาวมีนหลายๆคนเลยนะคะ เรียกว่าชีวิตของคุณวินาศมาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา และตั้งแต่ในวันที่ 28 กันยายน ดาวพฤหัสก็ได้ถอยกลับมาสถิตอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จของคุณอีกครั้งแล้วนะคะ เมื่อดาวประจำตัวกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี กลับมาอยู่ในลาภะ จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีลาภมีผลการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆในช่วงนี้จะดีขึ้น จะมีสติมากขึ้น แล้วก็จะมีทางออกในช่วงที่ชีวิตกำลังท้อแท้ หลายคนจะมีผู้ใหญ่มีเจ้านายเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา support ให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตได้ ดังนั้นนะคะ ในเดือนตุลาคม น่าจะเป็นเดือนที่คนมีนจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคดีๆเข้ามาแต่ว่าดาวพฤหัสเขาจะโคจรมาเจอดาวเสาร์นะคะ ก็เป็นคู่ดาวแห่งการต่อสู้ดิ้นรนนะคะ คู่ดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะคะ 40 วันจากนี้ไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หรือมันอาจจะมีเหตุบางอย่างทำให้คุณนะคะ คนมีนอาจจะต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณกลับมาพลิกฟื้นให้กลับมายืนได้อย่างมั่นคงอีกครั้งนะคะ แน่นอนค่ะว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงคุณก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยก่อนหนักก่อนมันถึงจะสำเร็จได้ ใดๆก็ตามแต่นะคะ อดีตอาจจะเคยพังค่ะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีมีนก็จะกลับมาปังกลับมาโดดเด่น และดวงดีไม่แพ้ราศีอื่นเลยนะคะ ในด้านการงานนะคะ ตอนนี้ดาวการงานของคุณได้ถอยกลับมาสถิตอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จอีกครั้ง ดังนั้นอะไรที่เคยยากอะไรที่เคยมีปัญหา จากนี้ไปในเดือนนี้จะง่ายมากขึ้นสำหรับคุณ ขอให้ใช้ช่วงจังหวะเวลานี้นะคนมีน ในการที่จะสะสางแก้ไขปัญหา ถ้าหากก่อนหน้านี้คุณเคยลำบากเคยเหนื่อยยากนะคะ เดือนนี้นะคะ หน้าที่การงานทุกๆสิ่งที่คุณทำจะอยู่ในทิศทางที่ดีมากขึ้น เจ้านายก็จะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ บางคนจะมีโอกาสในการที่จะได้รับการโปรโมทการเลื่อนขั้นนะคะ และก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมในเรื่องของการลงทุนเปิดกิจการหรือว่าอาจจะได้ขยับขยายธุรกิจให้ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ได้เดินทางมีเรื่องของการพบปะเจรจานะ เดือนนี้จะมีผลประโยชน์แล้วก็มีลาภผลเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นภาพรวมการงานดีขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นอกจากนี้ยังมีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องของความก้าวหน้า ความสำเร็จอยู่กับคุณไปตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ในด้านการเงินก่อนวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เรียกว่าการเงินก็ยังดีต่อเนื่องนะ คนมีน จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงินนะคะ บางคนจะได้เงินจากเพศตรงข้าม ได้เงินจากหุ้นส่วน ได้เงินจากการลงทุนกลับคืนมา หรือว่านะคะ ในบางคนที่รู้สึกว่าเงินมันค่อนข้างจะตึงมือ รู้สึกหมุนไม่ทัน ยังไงเดือนนี้อาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดผ่านพ้นวิกฤตได้และการที่ดาวพฤหัสนะคะ มาโคจรอยู่ในลาภะ ก็จะทำให้คนมีนมีลาภมีผลนะคะ มีโชคเกี่ยวกับการเงินเข้ามา ในบางคนจะได้เงินเก่าๆ เงินตกเบิกในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ หลังวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะคะดาวอังคารจะโคจรเป็น8แก่ลัคนา ดังนั้นนะคะ ในช่วงปลายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อาจจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ หลายคนต้องเอาเงินไปแก้ไขปัญหานะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้คือคนมีนโชคลาภมีเข้ามาอย่างแน่นอน คุณหาเงินได้ค่ะ แต่ว่ารายจ่ายก็มีเข้ามารอเยอะนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ ในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนะคะ ในด้านความรัก ดาวความรักของคุณยังโคจรมั่นคงดีนะคะ และดาวศุกร์ก็ไม่ได้ไปโคจรอยู่ในภพที่เสีย สำหรับคนมีคู่มีแฟนนะ ความรักมั่นคงดี แถมแฟนของคุณก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งที่พาให้คุณได้ สามารถที่จะสนับสนุน support ในเรื่องที่คุณลำบากเดือดร้อนได้ในช่วงนี้ แต่ว่าในช่วงก่อนวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยยังกุมกับดาวความรักของคุณ ทำให้นะคะในช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนอาจจะมีบ้างในเรื่องของปากเสียงนะคะ ทะเลาะกันหรืออาจจะมีอุปสรรคทางความรักเข้ามาในระยะนี้ ดังนั้นนะคะ คนโสดคุณอาจจะต้องรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลก่อนนะ หลังวันที่ 18 เป็นต้นไปรักใครชอบใครก็ค่อยไปสารภาพกับเขานะคะ หรือไม่แม่หมอแนะนำนะคะว่ายังไงในเดือน2เดือนนี้อยากจะให้คุยกันไปก่อน ศึกษากันไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนทุ่มเทนะคะ อย่าเพิ่งด่วนรักมากจนเกินไป ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ ใช้เวลาในช่วงนี้เรียนรู้กันไปก่อนจะดีกว่าเนาะ ในด้านสุขภาพนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ อุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เดือนนี้ทุกๆราศีน่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุให้มากเนาะ เพราะว่ามันมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมกัน แล้วก็ยังเล็งกับดาวมฤตยูด้วยนอกจากนี้คนมีนอาจจะต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟ ไฟไหม้ ภัยที่มาจากพายุมาจากลมนะคะ แล้วก็ภัยที่มากับความร้อนกันด้วยนะคะ สำหรับภาพรวมชีวิตในเดือนตุลาคมนี้นะ เรียกว่าชีวิตของคุณหายวินาศพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน นอกจากนี้คุณยังโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาด้วย หลังจากที่ต้องเหนื่อยต้องหนักมาสักพักใหญ่ๆนะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะได้พักนะคะ ได้ผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงกระทำไว้จะปรากฏผลสำเร็จ คุณจะได้ผลตอบแทนกลับเข้ามา ดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ในลาภะ แปลว่าพาตัวเองไปหาลาภหาผล หาเงินหาทองหาโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตของตัวเอง แม่หมอก็ขอให้คุณใช้จังหวะเวลานี้นะคะ ในการที่จะกอบโกยในเรื่องของความโชคดีอย่างเต็มที่เลยนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์อาจจะไม่ค่อยดีนะ ลูกน้องลูกหลานไม่ได้อย่างใจ จะได้แก่วันที่ 2 3 4 7 8 16 และวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีมีน เสี่ยงทายได้ไพ่ Eight of Cups Judgment และ The Star นะคะ เอาล่ะก็จะเห็นนะคะว่าเดือนนี้คุณมีไพ่เมเจอร์เข้ามาถึง2ใบ น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณที่เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ Ace of Cups นะคะไพ่ใบแรกก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ แปลว่าชาวลัคนาราศีมีนกำลังจะได้รับโอกาสครั้งใหม่ ได้รับพรอันยิ่งใหญ่จากท้องฟ้า และเดือนตุลานี้นะคะ ดาวศุกร์จะไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ ก็จะส่งผลให้คนมีนคุณจะได้ฟื้นฟูพลังงานในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ ปรารถนาทั้งในเรื่องของเงินทั้งในเรื่องของความรักหรือว่าความสำเร็จอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความสุขของคุณนะคะมีไพ่ Ace of Cups เข้ามานะคะแปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับในสิ่งนั้นส่วนไพ่ใบที่2นะไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยแน่นอนค่ะว่าเดือนนี้ดาวพฤหัสได้ย้ายออกจากวินาศได้ย้ายออกจากมุมอับของดวงชะตานะคะก็คล้ายๆกับว่าคุณกำลังจะถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งสถานการณ์ในชีวิตของคุณกำลังจะพลิกผันนะอะไรที่อึดอัดอะไรที่รุมเร้าปัญหาภาระต่างๆในเดือนนี้จะหายไปส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The Star ก็คือไพ่ของความหวังนะคะปัญหาต่างๆความเครียดความกังวลที่มันสะสมมา The Star เข้ามาแล้วนะคะแม่หมอก็ขอให้คุณมีความหวังมีแรงบันดาลใจนะคะคุณสามารถที่จะปลดเปลื้องอดีตที่ไม่ดีออกไปได้อะไรที่เคยผิดพลาดก็ต้องปล่อยมันไปนะคะหรือถ้าไปหลงเชื่อใจคนไม่ดีก็ให้แล้วไปเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะเอามาเป็นบทเรียนในชีวิตเอามาพัฒนาตัวเองเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเจ็บซ้ำรอยเดิมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์กดดูช่องของเรามาโดยตลอดนะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ